สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Epic Game นั่นเองครับทุกคน วู้ฮู้ ซึ่งเกมก็จะเริ่มในอีก เอาเริ่มแล้วนะทุกคน เกมนี้นะคะก็จะเป็นเกมที่ random นะคะ แล้วเราก็จะต้องเล่น เอาชนะนะคะในแต่ละด่านนั่นเอง แล้วก็มีของให้ซื้อกระจุกกระจิกก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งด่านนี้เราจะต้องสู้กับโจรสลัดนะคะทุกคน อ่า เราก็มาสู้กับ โจรสลัด เออโจรสลัด ตายไหม ตายเป็นหนึ่งครับทุกคน โอเค โอเค ตาย ตายไหม ตายไหม เหมือนเราจะตายเอง แต่ยังไม่ตาย ยังไม่ตายทุกคน ยังไม่ตาย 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 อืออือเฮ้ย มา มาดิครับ มาดิครับ อืม ตายเองนะคะทุกคน โอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคน มีเพื่อนๆนะคะ ขอมาว่าอยากเห็นเล่นเกมกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่างอะค่ะ วันนี้ก็เลยมา เล่นกับ น้องชายแทนนะคะ เพื่อนๆ อยากรู้ว่าน้องชายคนไหนรอ รอแบบว่ารอมาก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง น้องชายเพื่อนๆก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วล่ะทุกคน คือเราเล่นกับน้องชายบ่อยมากนี่ค่ะชื่อเกม Epic Mini Game นะคะ อ่านชื่อเกมผิด นี่น้องชายอยู่ไหนน้องชาย น้องชายก็คือคุณ เอช เค ดี เค นั่นเองนะคะทุกคน คนนี้นั่นเองนะทุกคน ก็ถ้าใครติดตามมาก็จะเจอเขาบ่อยนะคะ ก็คือคนคนนี้นั่นเองนะทุกคน ก็ถ้าวันไหนที่เพื่อนพี่ว่างค่ะ ก็อาจจะพามาเล่นเกมได้นะ ด่านต่อไปคือ Rowing Rush นั่นเองนะคะทุกคน น่าจะเป็นเกมเดินเรือแบบเร็วๆนะคะทุกคน แล้วเราก็ซื้อเป็นน้ำมาแล้วนะคะทุกคน เป็นเกมแข่งเรือจริงๆด้วยนะ แล้วมันต้องเริ่มยังไงล่ะ ต้องกดคลิกเพื่อไปให้เร็วที่สุดอย่างนั้นเหรอ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ๋อผิด อ๋อ มันต้องจำอันนี้ให้ได้ใช่ไหม ดาวนะคะ มีดาว วงกลม ดาววงกลม อ่า เราก็ เรือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว อันนี้เพิ่งเล่นนะ นี่สามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม โอเค ไปเลย ทำไมเรือเราไปช้าจังเลยทุกคน สี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยม ดาว สี่เหลี่ยม ดาววงกลม สามเหลี่ยม อะไรนะ สี่เหลี่ยม อะไรนะ ลืมแล้วทุกคนลืม อันนี้ลืมจริงๆทุกคนจำไม่ได้ โอเค ตอนนี้ทุกคนไปกันหมดละ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม สี่สี่กลม สี่สี่ศูนย์ศูนย์ อ้าวเราแพ้แล้วทุกคน เศร้านะคะทุกคนอุ้ยเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างหลังด้วยนะ ถ้าเห็นเมื่อกี้ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะ เล่นกันต่อเลยฮะทุกคนทำไมเสื้อฉันเป็นอย่างงี้ทำไมเสื้อมันเบลออย่างเงี้ยทุกคน มันเกิดอะไรขึ้นกับเสื้อฉัน ทุกคนทำไมเสื้อเป็นรอยแบบนี้ ด่านต่อไปคือ Uncle Ten Ground นะคะ ไม่รู้ว่าเล่นยังไงเหมือนกันนะคะทุกคน เกมนี้ไม่ได้เล่นบ่อยนะทุกคน แต่ว่าเคยเล่นอยู่อะเคยเล่นอยู่ลางๆ อ่า ด่านนี้จะเกิดอะไรขึ้น มันจะ มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ เราจะต้องอยู่เพื่อเอาชีวิตรอดให้ได้ อ๋อ นี่ไง มันจะมีไอ้นี่ลงมาสินะ โอเค ในเมื่อมันจะมีสีดำลงมา เราก็ต้องระวังตัวแค่นั้นเองใช่ไหม ง่ายๆนะ หรือเปล่า เอ้ย เกือบไปแล้วทุกคน เกือบเดทแล้ว เกือบเดย์เกือบเดย์อ่าฮะอ่าฮะ ไงต่อ ไงต่อครับทุกคน ไงต่อครับ อือฮึอือฮึอ๋อ ตรงนี้พื้นหาย เราตายแล้วโดนระเบิดนะทุกคน อยู่ได้แป๊บเดียวเองนะทุกคน โดนระเบิดตาย โอ้โห ให้มันได้อย่างงี้สิ แล้วมันเกิดอะไรเสื้อฉันจริงๆนะ คือเสื้อมันเปลี่ยนแปลงไปนะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันอยู่ว่าเรามีเงินเท่าไหร่ เรามีเงินแค่ห้าสิบบาทนะทุกคน โอเค เราต้องชนะบ่อยๆนะทุกคน มันถึงจะได้เงิน ถ้าไม่ชนะก็ไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆดีกว่า เราจะไปดู คุณ เอช เค นะคะว่าเขาเป็นยังไงนี่คุณ เอช เค คุณ เอช เค ยังไงเอ่ย กระโดดนะคะ กระโดดเพื่อเอาชีวิตรอด แล้วไงต่อเขายังไงต่อ เขาก็กระโดดเพื่อเอาชีวิตรอดอ่ะ แล้วเขาก็ผ่านมันมาได้ เย้ เราไปกันที่ด่านต่อไปกันเลยนะครับทุกคน ด่านต่อไปนะคะมีชื่อว่า Protect the City ดูเหมือนจะเป็นด่านที่เราต้องอะไรไง ดึงระเบิดหรือเปล่า หรือว่ายังไงกับระเบิด อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่า มาถึงแล้วก็ได้มีกองระเบิดหน้ามหัศจรรย์อยู่นะคะผม เราต้องทำยังไงอะ หรือเราต้องกระโดดข้าม กระโดดข้ามระเบิดเหรอ ยังไงวะ ยังไงวะ ยังไงเอ่ย ยังไงเอ่ย ทำยังไงเอ่ย ยังไงอะทุกคน งงอะ งง เอ้า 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 คือเราต้องหลบระเบิดเหรอ ด่านเมื่อกี้คืออะไรอะงงมากเลยทุกคน ใครรู้นะ อธิบายมาได้ในคอมเมนต์เลยนะทุกคน เมื่อด่านเมื่อกี้เราต้องทำอะไรนะทุกคน หรือว่าไม่ต้องทำอะไรหรือยืนอยู่เฉยๆ ด่านต่อไป Revolution ครับ ทำเหรอ ไม่ใช่สิ มันเป็นแบบว่า Fire นะทุกคน มันน่าจะมีสัญลักษณ์มาแล้วก็ต้องหลบพวกสิ่งกีดขวางอะไรต่างๆ พวกนี้มาค่ะทุกคน หนึ่งก็มาแล้วทุกคนเดี๋ยวขยายจอกว้างๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะ อ่ามาแล้วนะทุกคน มาดูกันว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ ทุกคนอยู่ตรงกลางเลย อ่ามันหมุนหมุนนะทุกคน หมุนหมุนแล้วยังไงต่อ หมุนหมุนแล้วยังไงต่อเอ่ย มันดูไม่มีอะไรเลย อ๋อ มันเอียงทุกคน มันเอียง มันเอียง มันเอียงเว้ยวัยรุ่น มันเอียง มันเอียง มันจะเอียงไปตาม กระแสนะทุกคน มันจะเอียงไปตาม กระแสนะทุกคน นี่กระโดดมาตรงนี้เลย กระโดดมาตรงนี้แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ มาโผล่ตรงนี้นะทุกคน มาโผล่ตรงนี้แล้วยังไงต่อเอ่ย จะเอียงไปทางไหนเอ่ย จะเอียงไปทางไหน จะเอียงมาทางไหน เอียงมาทางนี้ เอียงมาทางนี้จะตกแล้วทุกคน รีบกระโดดไป รีบกระโดดไป กระโดดไปจะตายแล้วทุกคนจะตายแล้ว โอ้ยมันเกือบจะโดน มันจะโดน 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 มันจะตายแล้วทุกคน โอ้ย โอเค มาตรงนี้นะคะ มีสายฟ้านะคะ คุณเชยังมีชีวิตอยู่ มีสายฟ้าแล้วยังไงต่อ มีสายฟ้าแล้วยังไงต่อ กระโดดไป ตกแล้วนะคะ ทุกคนไปไม่ทันตายนะคะ ทุกคน โอ้โห คือลุ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคุณ เอช เค ดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงเอา วาบกลับมาแล้วนะคะ ทุกคนโอ้เกมเมื่อกี้ถือว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ ทุกคน นี่คุณ เอช เค เต้นโชว์ไป หนึ่งสเต็ปนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนละกัน ด่านต่อไปนะคะเป็น Celebrity เรือ อันนี้น่าจะเป็นการกลิ้งไปไหม แข่งกันกลิ้งนะ อันนี้เคยเหมือนเล่นอยู่นะทุกคน มันเราจะต้องแบบวิ่งไปแล้วก็กลิ้งไปอะไรอย่างนี้นะ คือด่านนี้เราไม่ อันนี้ อันนี้เราไม่เน้นแบบว่าชนะนะ เราเน้นแค่แบบ เราเน้นแค่แบบไปให้ถึงจุดหมายอะอยู่เนาะ เขาไปทางนั้นกัน เออแล้วหนึ่ง เออแล้วหนึ่ง แล้วทำไมฉันหลุดจากอันนั้นล่ะ แล้วทำไมฉันหลุดจากอันนี้ล่ะ เอ้า ทำไมหลุด เอ้า อะไรอะ อะไรอะ เอ้าทุกคน ทุกคนไปไม่ได้ รอฉันด้วย อ๋อนี่ไงไปได้แล้ว อย่า ไปทางนี้ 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 เออ แล้วไปที่หลุนั่นเลยทุกคนยังไปไม่ถึงไหนเลย อ่า ไปอย่างงี้ เออ เออ ค่อย ค่อยนี่ดีหน่อย ค่อยนี้หน่อย ไปเลย ไปเลย อู้ ไปเลยครับทุกคน ไปด้วยความเร็วสูงสุดนะ ตอนนี้เราฆ่าจากทุกคนเป็นที่โหลแล้วนะทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นคนรางๆอยู่นะทุกคน อ้าว แล้วผู้ชนะก็คือ เออ คุณ เอช เค ดี เค ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะทุกคน รู้สึกว่าเราเล่นเกมกากมากเลยนะทุกคน ก็อย่างบอกเลยว่าเราจะโชว์ความกากให้ทุกคนได้ดู ไม่ วันนี้เรามารีวิวเกมนะทุกคน เราไม่ได้มาโชว์ความเทพ อ๋อ ด่านต่อไปอันนี้เป็นคลิปไซส์นะคะทุกคน ด่านนี้รู้จักนะคะ ก็คือไอ้ตัวบล็อกเนี่ยมันจะเลื่อนมาเราต้องหลบ ให้ทันนะคะทุกคน ไม่งั้นมันจะเดตตายนั่นเองนะคะ ก็พร้อมแล้วก็ไปเริ่มเกมกันเลยครับทุกคน มาแล้วนะจ๊ะผม ด่านนี้ก็ง่ายๆนะคะทุกคนมันก็ไม่ได้ยากนะ โอเคเราจะอยู่ริมๆไว้ก่อนหรือยังไงดี อยู่ตรงไหนก่อน นี่มันจะแบบมันจะสั่นๆอะแบบมี something อะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันจะมีอะไรเกิดขึ้น เออ แต่ถ้าอีกสองอันนี้มันกระตุกพร้อมกันนี่คือตายนะสาวนั่นไงมันกระตุกแล้ว เออมาสีเขียวอะฮะ สีเขียวแล้วไงต่อ สีเขียวแล้วไงต่อ สีม่วงอย่ากระตุกนะ สีดำมันกระตุก สีส้มกระตุก แล้วยังไงต่อ แล้วยังไงต่อ สีเขียวกับสีม่วงอย่ากระตุกนะเว้ย ขออยู่นานๆ ขอชนะ โอเค ตอนนี้กระตุก กระตุกแล้ว อันนี้ก็กระตุก ไปที่ โอ้ยชนแล้วก่อนนะทุกคนทำไมเราไม่กลับไปด้านหลังอ่ะ แพ้อีกแล้วนะทุกคน บอกเลยว่าก่อนหน้านี้เราชนะไปหนึ่งครั้งนะ มันก็เลยนับแต้ม Daily Mission ให้นะทุกคน แต่เราไม่ได้อัด คือแบบพออัดเกมนี้แบบว่าดวงตกเลยนะทุกคน แบบแพ้รัวๆเลยนะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราจะรอเพื่อนๆนะวาร์ปกลับมากันก่อนนะทุกคนในอีกห้าสี่สามสองหนึ่งมาแล้วนะคะทุกคนวาร์ปมาแล้ว ใช่ไหม ไม่มีชื่อคุณ เอช เค นี่ คุณ เอช เค ตายเหรอ คุณ เอช เค ตายอ่ะฮะ แล้วไงต่อ เดี๋ยวจะเริ่ม minigame ต่อไปแล้วคุณ เอช เค หายไปไหนหรือว่าออกจากเกมไปแล้วอ่าฮะ เกมต่อไปเป็นช็อคอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะทุกคน โอเค ก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้กับช่อง bgcolor ด้วยนะครับผม ก็เกมก็มีแค่นี้แหละค่ะทุกคน ใช่ เดี๋ยวเล่นเกมนี้เป็นการจบคลิปดีกว่านะเพื่อนๆ อันนี้ต้องจำสีหรือเปล่า อ่า แล้วไงต่อ เราต้องหลบมาทางนี้หรือเปล่าอ๋อมันต้องเล่นยังไงเอ่ย เฮ้ยแต่เมื่อกี้เล่นยังไง คอมเมนต์นะทุกคน เล่นยังไง คอมเมนต์หรือว่าต้องกดปุ่มเอ่ย คืออะไร คอมเมนต์ได้นะทุกคน ก็วันนี้ต้องขอจบคลิปเร็วหน่อยนะคะทุกคน เพราะมีพลังงานต้องไปถามสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย